สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Japlesaiha กับน้องไทเกอร์มาปล่อยปลาให้พี่พัดนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับพี่พัดนะคะ น้องไทเกอร์อธิษฐานให้ป้าพัดด้วยนะ ขอให้ป้าพัดทำธุรกิจเจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็ขอให้คล่องๆเงินทองไหลมาเทมานะไทเกอร์ไทเกอร์แกะปลาอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศาลาสุขใจนะคะ เดี๋ยวพามารอก่อนนะไทเกอร์ เราก็มานะคะที่นี่นะคะ ก็เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ เป็นเขื่อนที่นี่ก็จะเป็นลำปาวศรีธาตุนะคะ เป็นยังไงคะบรรยากาศสวยงามไหมคะ นะคะ นี่พี่น้องค่ะ นี่ก็จะเป็น อำเภอศรีธาตุนะคะ จังหวัด อุดรธานีนะคะ เราก็จะมาปล่อยปลาที่หนองน้ำตรงนี้ แหล่งตรงนี้ก็จะเป็นนะคะที่มา พักผ่อนชมวิวตากอากาศมาเที่ยวนะคะ มา ที่นี่จะเป็น แหล่งหาปลาที่ อุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ นี่ก็จะเป็นลำปาวศรีธาตุนะคะ นี่จะเป็นศาลาให้คนนั่งพัก ชมวิวชมดาว โอ้โหฟังแต่ชื่อนะคะศาลาสุขใจ นะคะน้องไทเกอร์ก็ไปคอยอยู่นะคะเนาะ เราก็ ขอบพระคุณพี่พัดมากๆนะคะ ที่ให้เราได้มาเป็นสะพานบุญปล่อยปลา ไทเกอร์ ปล่อยตรงไหนเนาะนี่เดินลงไปตรงนี้บ่ นี่ว่าไทเกอร์ ถือมาลูก ถือมาพี่เร็ว ย่างลงไปปล่อย ฮะ นั่นไงนี่ ลงทางไหน ลงทางนี้แหละไม่มีหนาม นี่ละ
หก
คือหกเถอะ หกบ่
หก
บ่หกละ
บ้า มันหก
เอาจันเจ้าจับดิ
มันหกอยู่นั่นนี่
บ่ละเดี๋ยวก็สิไหล
ปล่อยลงพูโลด
เอ้ยมาแม่เฮ็ดให้เบิ่งเอา จะถือนี่ ถือถือเด้อเดี๋ยวแม่ลงไปก่อน ค่ะเดี๋ยวเราไปปล่อยปลาเนาะเดินลงมาด้วยไทเกอร์ขอบพระคุณค่ะพี่พัด มาเดี๋ยวปล่อยปลานะคะ นี่ดิไทเกอร์ว่าไม่ใช่หรอ นี่ดิ นี่ค่ะเดี๋ยวอธิษฐานนะคะ อธิษฐานไทเกอร์เดินลงมาเร็ว อธิษฐาน นี่เราก็จะมาปล่อยปลากันนะคะสาธุ ก็ขอให้นะคะพี่พัดมีแต่ความสุขความเจริญทำอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ราบรื่นทำอะไรก็กิจการราบรื่นให้เงินทองหลั่งไหลเข้าทุกวันทุกวันขอให้เป็นเงินล้านนะคะทำอะไรก็ขอให้มีโชคมีลาภสาธุสาธุขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขร่ำร่ำรวยๆและมีแต่คนรักใคร่มีขอให้เจอกัลยาณมิตรที่ดีๆขอให้มีโชคมีลาภรวยๆรวยๆค่ะ นี่เด้อพี่น้องเด้อปล่อยปลาได้อค่ะนี่ นะคะ ปล่อยปลาแล้วนะคะสาธุ มา ทีไทเกอร์นะคะ ไทเกอร์ไปบัดนี้ เปลี่ยนกันนะคะน้องไทเกอร์ อธิษฐานให้ประพัดด้วย โอ้ดูปลายังไม่ไปเลยพี่น้องขานะ
ขอให้ร่ำรวยๆธุรกิจรุ่งเรือง
ให้ประพัดร่ำร่ำรวยธุรกิจรุ่งเรืองน้องไทเกอร์ปล่อยแล้วนะคะ นี่ปลานะคะ โอ้โหสาธุสาธุค่ะ
ปลาตายหรือไม่
สามันปล่อยมันเลย ไปไปนี่ โอ้โหนะฮะเขาก็ยังอยู่ริมฝั่งใช่ไหม ฮะน้องไทเกอร์เรียบร้อยแล้วไปไทเกอร์ขึ้นข้างบนเลยลูก นี่นะคะเป็นศาลาสุขใจ น้ำกว้างใหญ่มาก นี่นะคะโอ้ย สาธุสาธุมีความสุขกันแล้วนะคะดูสิ ขอให้พี่พัฒน์มีแต่ความสุขนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับพี่พัฒน์ด้วยนะคะ สาธุสาธุเรามาปล่อยปลาดุกนะคะ กับน้องไทเกอร์นะคะ นี่ที่ศาลาสุขใจนะคะ ขอให้ คำการปล่อยปลาก็ขอให้เหมือนชื่อนะคะ ของศาลาสุขใจเลยนะคะ สาธุสาธุค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องเจ้เปิ้ลสายฮาด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ